อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม 2564 กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงและแม่นยำนะคะ แนะนำให้ดูแบบเสียค่าครูนะคะ ที่ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โอ้โห พอๆกับราศีก่อนนะ ต้องบอกว่าเรามีในเรื่องของการระวังความใจร้อนเอาแต่ใจ ระวังความที่เราจะไปฟาดงวงฟาดงากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวได้ระยะนี้นะคะ ด้วยความมีทิฐิหรือความมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็ระวังตรงนี้ สักเล็กน้อยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนั้นบอกว่ามีเรื่องขลุกขลักเข้ามาหน่อยนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ดูแล้วนะคะ การเงินอาจจะมีปัญหาจากหน้าที่การงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ในเดือนนี้การเงินก็บอกว่าต้องมีการจัดสรรเวลานะคะ มีในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนการเงิน เงินกินเงินใช้ เงินเก็บ เงินบริจาคเงินหมุนต่างๆนะคะ มีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ แต่การงานก็บอกเลยว่าการงานค่อนข้างที่จะมั่นคงดีนะคะ เพียงแต่ติดสักเล็กน้อยนะคะ ติดสักเล็กน้อยค่ะ การงานในเดือนนี้คุณอาจจะแม้จะรักตัวเอง การงานมั่นคงสักเพียงใด แต่ก็ระวังความที่ เรามีความติดนะคะ เกิดขึ้น จะทำงานตามอารมณ์นะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะแบบเหมือนมันเหนื่อยเนาะ สถานการณ์ต่างๆที่เจอมาก็ ทำเท่าไหร่มันก็อาจจะยังไม่เห็น feedback ที่ดีอะไรมาก เพราะฉะนั้นเดือนนี้ระวังปัญหาการทำงานตามอารมณ์นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่อยากทำ ผลงานก็อาจจะทำให้เหนื่อยในช่วงของปลายเดือนหน่อย อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โอ้โห อันนี้นะคะ ในตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกเลยสำหรับคนโสดนะ คนโสดค่ะ ระวังจะไปเจอคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ระวังจะไปเรื่องเจอคนที่เข้ามาเล่นกับความรู้สึก คนที่ไม่ได้จริงใจกับเรานะคะ อาจจะทำให้เราเสียความรู้สึกได้ หรือเข้ามาหลอกลวงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะหลอกให้เสียใจ หรือจะหลอกในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นไปได้นะ ยังไม่อยากให้คนโสดเริ่มเปิดใจในเดือนนี้นะคะ หรือถ้ามีคนคุยอยู่แล้วก็ต้องคุยแบบระมัดระวัง อย่าถลำใจถลำตัวไปลึกนะคะ มันอาจจะนำพาความเสียใจภายหลังนะคะ เพราะว่า ในตำแหน่งอริก็ยังบอกเลยว่าระวังเจอคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยนะคะ และรวมไปถึงตัวเราก็เป็นคนที่มั่นใจตัวเองไม่ฟังใครฟังแต่เสียงหัวใจตัวเอง จนอาจที่จะนำปัญหาตามมาได้นะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วค่ะในระยะนี้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ระวังในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ขึ้นคู่มาเลยนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งคุณและแฟนที่จะเกิดเรื่องนี้นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีทิฐิปากร้ายนะคะ ตัวแฟนเองก็เลยไม่ค่อยโอเค ก็เลยไปหาความสุขนะคะ นอกบ้านไปหาความสุขที่แพลตฟอร์มอื่นนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องราวของคนรักที่อาจจะนอกใจ ซึ่งแม่หมอต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดกับทุกคนที่เป็นราศีกรกฎนะคะ แม่หมอทำนายในมุมกว้าง อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับแต่ละบุคคลก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ เดือนนี้ชาวราศี กรกฎนะคะ แนะนำว่าถ้ามีในเรื่องของการนัดฉีดวัคซีนหรือนัดพบหมอพบแพทย์ถือว่าดีนะคะ ถือว่าโอเคเลย แก้เคล็ดไปในตัวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้พบหมอพบแพทย์นะคะ ก็ระวังในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ เลือดตกยางออกสักเล็กน้อยนะคะ พึงระวังเนาะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะคะ ในการที่จะตั้งรับดวงของเราในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ